อืม น่าอร่อย ตรงนี้นะคะมีร้านอาหารไทยด้วย Thai in Arlington สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะใหม่ก็ออกมาทานข้าวข้างนอกนะคะ ที่นี่นะคะ ที่เราออกมาเดทกันตรงนี้เขาเรียกว่า Arlington right?
Arlington, yeah.
เป็นอ่าเหมือนกับเป็น City Center นะคะ เหมือนที่เขาแบบออกมา hang out กันนะคะ ตรงร้านนี้นะคะ เรียกว่าร้าน Copperwood นะคะ แล้วก็สถานที่ข้างๆนี่ก็สวยมากเลยใหม่ก็เลยทำวิดีโอออกมาใหม่ก็เลยทำวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ที่นี่บรรยากาศชิลมาก สวยมากๆเลยค่ะ นี่ ตอนนี้เรารออาหารอยู่นะคะ ที่อเมริกาตอนที่รออาหารนะ เขาจะเสิร์ฟเอ่อป๊อปคอร์น or something เขาจะเสิร์ฟป๊อปคอร์นหรือว่าของทานเล่นก่อนนะคะฮันนาอ๋อ spicy popcorn
Mm. Mm. It's good, yeah. Spicy popcorn.
เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอสถานที่สวยๆนี้ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ใหม่พาเดินเล่นชมบ้านเมืองเขากันหน่อยค่ะ ใหม่ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ที่อเมริกาแล้วก็ที่นี่ด้วยนะคะ บ้านเมืองเขาบรรยากาศดีค่ะ สวยๆ ร้านค้าถนนนี่สะอาดสะอ้านนะคะ น่านั่งมากเลย น่านั่งทุกร้านเลยค่ะ บรรยากาศดีดีอืม น่าอร่อย อืม อืม
Mm. Burger.
ว้า
Mmm.
ว
Mmm.
ตรงนี้นะคะ เรียกว่า The Village of Arlington นะ ที่นี่อ่ะถ้าเป็นวันตอนกลางคืนหรือว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่นี่จะแบบคนเยอะมากค่ะ แล้วก็ถนนสายนี้นะเป็นที่ที่สามารถให้เดินแล้วก็ถือเบียร์ถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เดินเดินดื่มได้นะ ปกติที่อเมริกาทำไม่ได้ค่ะ ที่นี่สวยมากนะ อากาศก็ดีด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ So many places to see in America. I like everywhere that you take me to. <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น่านั่งทุกร้านเลยนะ ค่ะ ตรงนี้นะคะมีร้านอาหารไทยด้วยไทยเอ็นชาลิงตันนะคะ เผื่อว่าใครได้แวะมาเที่ยวที่นี่ค่ะ อ่า คลิปนี้เราก็จะลาที่ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใครได้มาเที่ยวหรือว่าใครอยากมาเที่ยวยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของใหม่ด้วยนะคะ We gonna say goodbye now.
Goodbye.
Goodbye. Bye bye ค่ะ See you for the next video.
Bye bye.
<laughs>